ทุกคนนี้เราเจอร้านเจ๊บ๊วยแล้วทุกคนสะพานหันอยู่ตรงนี้จ้ะ สะพานหันคลองโอ่งอ่างนะฮะทุกคน นี่จ้าเจ๊บ๊วยมีเมนูเลิศออกแฉด้วย ออกแฉออกศักดิ์สิทธิ์คงกระพันชีพจรลงพุงตลาดสดสนามเป้าท็อปไฟ ว้าวไม่ธรรมดาเลยทุกคน นี่จ้ะร้านจะอยู่ตรงหัวมุม ตรงนี้จะมีร้านรวงเต็มเลยเจ๊บ๊วยสะพานหันก๋วยจั๊บน้ำข้น ก๋วยจั๊บน้องไก่หมูแดงสารพัดเลยจ้ะทุกคนจ๋า เลิศมากนะฮะทุกคนดูสิ ดูร้านสิทุกคนอู้อลังการปอเปี๊ยะสดปูก๋วยจั๊บน้ำข้น สาขาเจ๊บ๊วยจะมีสะพานหันริมพระราม2ด้วยเหรอ พระราม2ก็มีเนาะฟู้ดคอร์ทอมรินทร์พลาซ่าข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงทุกคนดูสิ นี่จ้ะรอบข้างจะเป็นคลองโอ่งอ่างนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะทุกคน คลองโอ่งอ่าง นะฮะคลองโอ่งอ่าง นะฮะทุกคนนี่ เรามาดูกันนะฮะบรรยากาศดีมากเลยตอนเย็นๆเนี่ยเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะไม่คลองโอ่งอ่างจะเป็น ถนนวัฒนธรรมตรงนู้นด้วยทุกคน นะฮะ นี่ดอกกุหลาบยักษ์จ้ะ เลิศมากเลยอ่ะร้านเจ๊ปอเจนิปอเปี๊ยะ ร้านเจนิปอเปี๊ยะสดเจ๊บ๊วย นะฮะเจ๊บ๊วยเจ๊บ๊วย นี่นะจ๊ะร้านคนดังเขาด้วยนะฮะทุกคนมาดูซิมีเมนูอะไรเด็ด ข้าวบะเต็งอ๋อนี่ข้าวบะเต็งหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวสั่งเอาไว้แล้วนะแต่นี้เราถ่ายให้ดูก่อนนะทุกคน ปอเปี๊ยะสด นะฮะข้าวหมูแดง ข้าวน่องไก่ นะฮะ เรามาตอนเขาจะเก็บอยู่แล้วทุกคน นะฮะ ออกรายการเลิศนะออกรายการเยอะมากทุกคน ก๋วยจั๊บน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีครบเลยจ้ะ นะฮะนี่จ้ะ ร้านน้ำส้มน้ำส้มน่าทาน นี่มีการบรรยายด้วยข้าวหน้าเป็ด ข้าวน่องไก่ ก๋วยจั๊บ นี่จ้า